มึงเขาตกแต่งด้วยไฟสวยมากเลยนะ เฮ้ย
แหมล่วงเลยเหรอล่วงเลยเหรอ
เฮ้ย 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 มึง กูไม่รู้ กูไม่รู้ว่าพื้นมันห้ามโดนแล้วทำไมอ่ะทำไมมึงอ่ะเงียบชนะ ไอ้เปรต นี่มันต้องมาทางนี้โอ้ยโอ้ยยากแฮะ เฮ้ย มึงเอากูไปด้วยดิ
กูถึงแล้ว
โอ้โห
มัน ไอ้นี่ด้วยมึง
โห
ไอ้หินร่วงด้วย เห็นว่ากันนะ
ปึก
แม่งโคตรยาก
ปึก
โดดไปเลยไม่ต้องคิด
ปึก ปึก ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิด อย่าใช้สมอง
เออ นั่นแหละ
มันไม่ให้ไปทางนี้หรอ มันเป็นน้ำ
แต่คุณดีมลอยไปแล้วนะมึงเห็นหัวเขียวปะตรงนั้นนะ
ไม่ไม่เห็น ใช่หรอ มันไปได้ มึงลองไปดิ มึงลองไปก่อน มันน่าจะลอยไปสบาย อันนี้อาจจะต้องไปปีน ลองไป
ลอยไปสบาย
เออลอยไปสบาย
เฮ้ยไม่อยากไป
<laughs> เออนั่นแหละ
ไปอ๋อมันเป็นสไลเดอร์มาดิ
ใช่ใช่ไม่น่าจะยาก
เออ
ข้างบนมันอาจจะลำบาก เออ เราลอยไปอย่างเงี้ยแหละ แต่แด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 
ลอยไป ลอยไปสบายไม่อยากไปเลย
ลอยไปสบายกันเถอะ
อย่ามา
แต่ปราสาทไร้ขอบเขตป่ะนั่นน่ะ
โอ้มันลอยเข้าปากจระเข้ไอ้เหี้ยเราไปสบายของจริง
ลอยอะไรอะไร ลอยไปมึงจระเข้อะไรน่ารักขนาดนี้เข้าไปเถอะ
โอ้โห
ไอ้
มาใจหมด
ไอ้
เว้ย
แล้วห้าพัน
เหี้ย
ลอยไปสบาย
ห้าร้อยห้าสิบห้า
แล้วก็กระโดดข้ามไอ้หมุนๆไป
นั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยพอดีซึกโอ้หนังหมา
ได้เลย
มึงขำกูเหรอไอ้สัสวิชอทำไมเธอเธอเธอขำเราล่ะ
มึงเอามึงตกอะไรเอาเมื่อกี้เนี่ยเอาเมื่อกี้เนี่ย
เธอขำเธอขำเราทำไม เธอไม่ควรนะ เราเป็นเพื่อนกันน่ะ บางทีเพื่อนตกเพื่อนอะไรอ่ะ เราต้องให้กำลังใจกันดิไอ้สัตว์